เศรษฐกิจของเม็กซิโกนั้นจะยังคงย่ำแย่อย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดมีนักเศรษฐศาสตร์ออกมาประเมินเรื่องของตัวเลขนำเข้าแล้วก็ส่งออกของเม็กซิโก น่าจะยังคงอ่อนแอต่อไปหลังจากได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ทำให้เมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมาค่ะ เขาประกาศตัวเลขออกมาแตะระดับต่ำสุดเป็นประวัติศาสตร์เลยทีเดียว ซึ่งก็เกิดขึ้นจากกำลังซื้อในประเทศที่ยังไม่ฟื้นตัว แล้วก็การค้าการขายกับต่างประเทศ ก็ดูจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ โดยล่าสุดค่ะสถาบันสถิติและภูมิศาสตร์แห่งชาติของเม็กซิโก บอกว่าเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะ เม็กซิโกขาดดุลการค้าอยู่ที่ 4,200 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า 130,000 ล้านบาท ซึ่งนับเป็นตัวเลขขาดดุลการค้าที่หนักที่สุดเมื่อเปรียบเทียบตามฤดูกาลหลังจากเกินดุลการค้าถึง 1,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เมื่อเดือนมีนาคม คุณอัลเบโต รามอสค่ะเป็นนักเศรษฐศาสตร์จากโกลแมนแซกส์นะคะระบุว่าในอนาคตการนำเข้าแล้วก็การส่งออกของเม็กซิโกน่าจะยังคงอ่อนแออย่างต่อเนื่อง เนื่องมาจากการหดตัวของอุปสงค์ทั้งในแล้วก็นอกประเทศ ราคาสินค้าโภคภัณฑ์ก็ปรับตัวลดลง การหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทาน อันเนื่องมาจากมาตรการล็อกดาวน์ด้วย ตามข้อมูลของสถาบันสถิติเม็กซิโกก่อนหน้านี้นะคะ ระบุว่าการผลิตและการส่งออกรถยนต์ในเม็กซิโกเดือนเมษายนได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการระบาดของไวรัสโควิด -19 ทำให้โรงงานจำนวนมากต้องหยุดการผลิตชั่วคราว แล้วก็ทำให้ความต้องการการซื้อรถยนต์ใหม่ปรับตัวลดลงด้วย โดยการผลิตรถยนต์ในเม็กซิโกเดือนเมษายนลดลงถึง 98.8% นะคะ ขณะที่การส่งออกปรับตัวลดลงไปเยอะมาก 90.2% JP Morgan ค่ะประเมินว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของเม็กซิโกน่าจะลดลงถึง 40% ในไตรมาสที่ 2 ของปีนี้ โดย GDP ทั้งปี 2563 ก็น่าจะหดตัวลงประมาณ 8.4% ด้วยกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 ค่ะ และอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะว่าเรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยละค่ะ และหากผู้ชมไม่อยากพลาดการติดตามรายการสดนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้ค่ะที่ Facebook TNN Live หรือจะติดตามผ่านช่องทางอื่นๆ ได้อีกเพียบเลย สะดวกมากๆนะคะ เพียงแค่กดลิงก์ที่ใต้วิดีโอด้านล่างนี้เลยค่ะ